ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ นะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำอะไรวันนี้เราจะไป หา Ender Pearl นะครับเพื่อเราจะไปตามล่าหาโลกมังกรกันนะครับผม ซึ่ง Ender Pearl เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วมันออกมาได้ไงเนี่ยออกมาก็ตายนะจังหวะนี้ วิ่งดอกมาหกอันนะโคตรเยอะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปอ่า รวบรวมทองในบ้านนะครับว่ามีเท่าไหร่บ้างนะ มีแค่นี้เหรอ มีน้อยจังอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปหาทองดูนะครับซึ่ง เออผมได้คราฟอันนี้มาแล้วคราฟที่มันแท่นรีอ่ะเออเดี๋ยวเราลองไป enchant กันนะตอนนี้เราเตรียมเวลมาสามสิบสามเวลนะครับผม โอเคขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะ enchant เป็นอ่าอันนี้ครับ ซึ่งมันจะได้เป็นอ่า เอ้ามันเปลี่ยนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ตอนแรกมันยังไม่ได้เป็นอันนี้นี่ไม่ใช่หรออ๋อหรือว่ามัน ไม่รู้ว่าแต่ลองดูครับชึบ โห ประสิทธิภาพสี่อย่างเดียวเองอ่ะเราจะคราฟอีกอันนึงไหมอ่ะ ไม่ผมจะเสี่ยงดู โอ้แม่งหนักกว่าเดิมอีกด้วย กลางๆครับไม่ได้ดีมาก กลางๆฮะ อะไรวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอันนั้นกันดีกว่าครับไป โลกนรกนะครับเอ้ย ไปเหมืองก่อนดีกว่า เราจะลองไปหาทองดูนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมอาหารนะครับผมแล้วก็ เตรียมทอดไปด้วยนะครับนี่หกสิบอันเอาอันนี้ไปกินแล้วกันนะเนื้อ แล้วก็เอาของเก็บครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะทุกคน Let's go ทองผมไม่แน่ใจว่าผมได้เก็บไว้ข้างล่างหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอานี้นะครับเพื่อไม่ให้มันติดหัวเนาะ อุ้ย ซึ่งตอนนี้นะครับคือผมบอกเลยว่าผมตอนนี้รอเกม Ragnarok Origin อยู่นะครับผม คือเป็นเกมที่ผมเนี่ยรอมันเดือนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันเล่น คือมันเปิดแล้วแหละแต่เป็นเบต้านะครับรับแค่ สองหมื่น ไอ ดี นะครับแต่ ผมไม่ทันนะผมไม่รู้ มีแต่หินนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหาทองสักสักชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อย อ่าค่อยค่อยค่อยกลับนะครับผม ชุดหนึ่งเหรอพอไหมเนี่ยผมไม่อยากจะไปลึกด้วยอ่ะเพราะอะไรนั่นแหละ เพราะว่ามันมืดด้วยนะครับแล้วก็ ซอมบี้ monster อะไรพวกนี้ก็เยอะด้วยนะ อ๋อมันนี่ไง นี่ขนาดยังไม่ได้ลงลึกเลยเนี่ย ทองทองทอง ทองอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยผมจะ ยึดมันอ่า มีทางใหม่ๆไหมอ่ะผมอยากไปทางใหม่ๆมั่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าปักท็อตด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่ shader มานะครับคือมันแหละ แล้วก็มันก็นั้นบ่อยด้วยนะครับเออเขาเรียกไงอ่ะ แบบมีปัญหาบ่อยนะครับ ซอมบี้เยอะมาก ทองเหรอลาพีส อ่ะอันนี้มีโชคลาภครับเอาโชคลาภก่อน ไม่ใช่แปดอันโชคลาภสองอันเนี้ย เออแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับคือเหล็กเนี่ยไอเวอร์ชันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับคือมันจะเป็นมันจะสามารถใช้โชคลาภในการขุดได้นะครับก็ถือว่า ดี ดีนะครับดี เสียวเสียว โอเคอุ้ยตามแมงมุมมาแต่ไกลเลยเฮ้ยเจอเพชรผมไม่เห็นได้ไงวะทุกคน เออช่างมันช่างมัน เพชรว่าเฮ้ยนี่ไงทองโอเคสวยครับสวย ดีนะเรามีโชคลาภอะแต่ว่าอยากได้โชคลาภสามอะจริงๆนะ อันนี้แหละผมก็เอาออกไปเลยนะครับไม่จำเป็น สองทีพอครับ เราจะมองนะครับใช้ตรา ใช้ตามองว่ามีเพชรแถวๆนี้ไหมนะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่จุดเดียวนะฮะแล้วก็มี creeper ด้วย ตรงนี้ทองปะเหล็ก มาสี่สวยสวย อุ้ยตรงนั้นแดงๆน่ากลัวมาก ไปข้างล่างไหมอ่ะรู้สึกข้างล่างจะปลอดภัยกว่าข้างบนเนาะ ยังไงทอง อันนี้มีโชคลาภไหมอ่ะไม่มีไม่เป็นไร ทองได้ยี่สิบสี่ได้เดี๋ยวเราขอตัวขุดแร่ก่อนละกันนะฮะผมแล้วก็ค่อยมาเจอตอนที่ เรา ขุดเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เอาเหล็กมานิดนึงแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย จะ จะ จะที่ไหนวะ เออ คือทุกคนครับ ตอนนี้คือผมขึ้นมาแล้ว แต่ตอนแรกผมหลงใช่ไหม ผมก็เลยจะขุดขึ้นนะฮะผม แต่ว่า ที่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้โจทย์พิกัดด้วย อ่ะจริงๆนะทุกคน ถ้าสม- สมมติว่าผมฆ่าตัวตายไปมันก็ฆ่าได้แหละ แต่ว่า ผมไม่อยากทำ เพราะว่ามันจะโกงเกินนะครับ ซึ่ง ผมจะต้องทำแล้วแหละ <laughs> คือผมไม่รู้จริงๆต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คือ บอกเลยว่าไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมจะ กระโดดฆ่าตัวตายแล้วกัน อยากกระโดดอะ อ่ะ โอเค กระโดดฆ่าตัวตายครับทุกคน อืม ที่ไหนวะเนี่ย ไม่คุ้นเลยทุกคน ไม่คุ้นจริงๆอ่ะ เออ ไม่คุ้นเลย เอ้า โอเค เรียบร้อยครับผม กลับบ้านแล้ว นี่ไง กลับบ้านแบบรวดไวนะครับ เอานี้มาเผาด้วยนะครับ เออ เอาหมวก เออ หมวกเราเราใส่หมวกทองเลย เพราะว่าเราจะไปนรกนะฮะ โอเค นี่ทอง ชึบ อ่ะ โอเค มันฝรั่ง เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ของที่ไม่จำเป็น ตอนนี้เรามี สิบสี่ เพชรแล้วนะฮะผม ซึ่ง เราจะคราฟเป็น กางเกงแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเวล อ่า เอ่อ เวล สามสิบ แล้วนะครับ คือเราน่าจะถ้าเกิดว่าเราเอานี้ใช่ไหม ชิปได้เวลอยู่นะครับ แต่ว่าได้น้อยดี รอจากนี้กัน โอ้ เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราแบบ อ่า ไปหาเวลให้มันครบ สามสิบ แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เอาเคทุกคนก็ตอนนี้นะฮะผมเราก็เก็บ อ่า เวลได้ สามสิบสอง แล้วนี่ครับผม คือผมขุดทองด้วยนะครับ คือ มันจะได้แบบได้เยอะๆไง เออ นิดนึงก็เอานะครับ โอเคเลย ตอนนี้เราก็ต้อง อ่า ทำการเก็บเลเวลให้ครบ สามสิบสาม นะครับ ที่จริงเนี่ยผมคราฟรองเท้าเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ อ่ะ เต็มตัวไปเลยนะครับผม โอเค ขุดไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับ นี่ไง ทอง เศษทองเนี่ย ถึงว่าจะได้น้อยแต่ว่า ก็คุ้มกับการขุดขุดนะครับ เพราะเรามีโชคลาภอยู่นะฮะ โอ้ย อ่า โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ในตอนนี้ผมมาไกลจากบ้านมากๆเลยนะครับผม นี่ไงเรามาป่าแดงแล้วนะครับ เออ ผมแวะ ไอ้ ไอ้ โลกนรกเนี่ยมันก็มี Enderman เหมือนกันนะทุกคน คือผมก็ ไปฆ่ามันก็ได้ Ender Pearl มาสองอันเนาะ ดีนะผมมีฉกชิงอะ ถ้าไม่มีผมก็อาจจะ ได้นิดนึงนะฮะ อาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ทองวิ่งมีเยอะมากบอกเลย เออ จริงๆเราก็มาหาทองในนี้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องจำเป็นต้องหาในเหมืองก็ได้มั้ง เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขุดคอร์สไปก่อนนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ อ่ะ ถ้าถามว่าเราทำไมไม่เอาอันนี้ขุดนะครับ คืออันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะเอาไป อ่า อ่า ขุดเป็นพวก บล็อกหินน่ะ เออ นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ผมก็อยากจะได้คอเยอะๆด้วยนะครับ เอามาทำบล็อกเนาะ เพราะบล็อกมันสวยดี เดี๋ยวเอาไว้สร้างบ้านนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมว่าน่าจะพอแล้ว เพราะเราเวลสามสิบสามแล้วนี่ครับ โอเค ก็อยากจะขุดต่อนะ แต่ว่า อีกนิดนึงแล้วกัน อีกนิดนึง เคลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวตายด้วยการโดด โดดตึก นี่แน่ โดดลาวาเลยไหม กระโดดไปเลยซีจังหวะนี้ อ่า อุ๊ย เกือบตาย แปะตาย โอเค เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้เราเวลสามสิบสามแล้วนะครับ เออ โลกนรกมันไม่เชื่อมต่อกับโลก อันนี้นี่หว่า มันจะได้แบบ น่าจะเผาอยู่นี่ไง ได้สิบสามอันนี้ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราคราฟทองก่อน ได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเอ็ด โอ้ย เยอะอยู่ อ่ะจริงถ้าเท่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นผมเป็นไร อ่ะจริงเท่านี้เนี่ย ผมว่าก็น่าจะพอแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวเราไป enchant กันดีกว่านะครับ enchant กางเกงกับรองเท้านะครับ ลงช้ามากเลย อ่า นี่ อันนี้เอามา ทนไปกับคงทน อ่า ก็ จำเป็นอยู่มั้ง คล่องแคล่วใต้น้ำกับทน damage สาม พอได้ พอได้ มานี้หมวกทองก็ เอ่อ เดี๋ยวเราเอาไปใช้ก่อนละกันนะครับ ทองเท่านี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเก็บลาพิษก่อนนะครับ เออว่ะ ทองผมเอาไปเก็บทำไมวะเนี่ย นี่ผมหลอนอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปโลกนรกกันดีกว่านะครับผมไปให้พิกกินมันเนี่ย ให้มันได้ Ender Pearl นะครับ เราจะเอา Ender Pearl ประมาณ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เอ้ย เดี๋ยวนะ สาม สี่ สอง สิบสอง เราจะเอาไปสัก สิบหก นะครับ สิบหก นะ กันแตกด้วยเนาะ โอเค เอาทองไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ พอแล้ว พอแล้ว มันน่าจะเหลือเฟือแล้วแหละนะครับ ถ้าไม่ ถ้ามันหมดยังไงเนี่ย เราก็ไปเอาในนรกได้เนาะ โอเค พิกลินอยู่ไหน อยู่ไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ลิกิน นี่ไง อยู่นี่ โอ้ย ง่ายๆว่ะ หาง่ายเหมือนกันแล้วเนี่ย สวัสดี พิกลิน นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า เอาไม้น้อง เอาไม้น้อง อ่ะ เอาไปประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็รอเวลานะครับ ระหว่างนี้เราขุดเลเวลรอแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรามี Ender Pearl พร้อมแล้วเลยแล้วกันนะ อ่า โอเคทุกคน คือตอนเนี้ย เราก็ได้มาทั้งหมด สิบหกกับอีกสองอัน คือผมเพลินมาก คือแบบ แป๊บเดียวจริงๆ เพราะว่าดูดิ ตรงนี้ทั้งหมด เอ่อ สองตัวนะครับผม แล้วก็ อ่า ตรงนี้ทั้งหมด สองตัวนะครับ คือบอกเลยว่าเพลินจริง โอ้ย รองเท้า enchant รองเท้า enchant อะไรอ่ะ ความเร็ววิญญาณเหรอ ไม่จำเป็นนะ นี่ไงเราได้อีกแล้ว โอเค เพราะว่าหมดหน้าที่แล้ว ไป ไป หมดหน้าที่แล้ว โอเค อันนี้น่าจะเป็นวิญญาณเหมือนกันนะครับ มันไม่จำเป็น อันนี้อะไรอ่ะ วิญญาณ วิญญาณเหมือนกันนี่ไง ไม่จำเป็นนะครับวิญญาณเนี่ย เพราะเราไม่ได้เข้านรกบ่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ฆ่ามันเลย อุ้ย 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 จิบหายแล้ว ไม่นะ สัตว์ที่ไหนเรา โอ้โอ แม่งมาเยอะเลย อ้าว ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ โอเค อุ้ยเจ็บเหมือนกันน่ะ อุ้ยมันมีธนูมันมีธนู โอเคได้รองเท้าทองก็ไม่จำเป็นนะครับ เอาทองมาทองมา ทองนี่ผมเอาสักหมดเลยนะเนี่ย เออต่อไปนะครับเราต้อง มีอันเดียว โอเคต่อไปนะครับเราก็จะต้องไปหาปราสาทนะครับเราจะไปหาไฟ นะครับซึ่งไฟ ยากเลยทีนี้ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนนะฮะ นี่มียาทนไฟเต็มเลยนะครับ อุ้ย มันได้หนังด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะได้ตั้งหกสิบสี่อันโคตรเยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหานั้นกันดีกว่าครับทุกคน ไฟนะครับผมไป let's go คือทุกคน คือผมเดินมาเท่านี้เองเจอแล้วโอ้ง่ายเกิน นะคือเราเอาบล็อกกระดูกไปเนี่ยเนาะคือมันก็ จะเป็นอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค เราไปขึ้นปราสาทของเรากันดีกว่า บอกเลยว่าเจอง่ายมาก ขอขุดไปก่อนได้ไหม คือบล็อกผมทิ้งไว้หมดเลยอะ มันคราฟได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเคสิบห้าบล็อกก็พอแล้วนะครับ ทำทางบันไดดีกว่า ของเต็มอีกแล้วอะเอาอันนี้ทิ้งแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เหล็กก็มีเยอะแล้วแต่เอาไปก็ได้นะ อิฐ เนเธอร์ เผื่อไว้ตกแต่ง ประมาณนี้แหละเนาะแป๊บนึงนะทุกคนคันตา ผมว่าต่อไปเถอะนะมันไม่น่าจะถึงแล้วเนี่ย โอเค มาถึงที่เรียบร้อยนี่ไงเจอกล่อง แป๊บนึงนะคันตาไม่รู้เป็นอะไร อุ้ยอานสวยครับผมผมกำลังตามหาอยู่พอดีเลย นะครับ เฮ้ย อูดเนเธอร์เอาไปปรุงยาใช่เอาไปปรุงยา แต่แป๊บนึงนะ อ่ะอ่ะทิ้งไป ไหนที่โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้จะตายจะตาย ไอ้ เกือบเกือบเกือบแล้วไหมล่ะ ในที่สุดผมก็เจอแท่นสปราวสักที ก็ถือว่าดีผมดีฮะโอ้ย เอ้ากันไฟหมดแล้ว อ้าว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยลำบากเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวเรากลินเอ้ยเอาปลายากันไฟกันดีกว่าครับผม ว้าวตกใจหมดเลยนี่แน่นี่แน่ มีเก้าอันโอเคสวย ได้มาสิบแปดอันนะฮะ โอเคเลยกลับบ้านเลยดีกว่า กลับบ้านทางลัดครับ อ้าว มีการไฟอยู่นี่หว่า ลืมจนได้ อ้าว การไฟมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยเก้าเอ้ยสองนาที ไปเจอกันที่บ้านจบ มา โอเคเลยเดี๋ยวเรา ก็สำหรับ part นี้นะฮะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ของเต็มไวมากบอกเลย แป๊บนึงนะ โอเคคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปโลกมังกรแน่นอนนะครับผม ก็ตอนนี้เราขอเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะครับเอาแบบ ให้แบบอ่าเรามีอ่าเป็นพวกแอปเปิลทองอะไรอย่างนี้นะฮะผม หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาที่มันสามารถอ่านได้เออก็เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปให้ดูนะฮะผมก็โอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอตัวไปตัดต่อก่อนนะฮะ